สำหรับอปป้าพาฟิน อี พี นี้นะคะวดีกลับมาแล้วนะคะตอนนี้เราพามาที่ไหนคะ
มา ตรงแฟลตคลองจั่นนะฮะเราชอบมากเนื้อไก่แบบนี้กินเลยแล้วกัน โอ้อร่อยเลยอร่อยมาก
ร้อนไหมล่ะ ดูควัน
ยี่สิบไม้เลย
ฮะ
ดูความเต่งของฝักข้าวโพดแล้วดูควัน่
นี แล้วถือเนี่ยไม่ร้อนเลย
ต้มแซ่บ กระดูกอ่อนดูควัน
ร้อนไหมล่ะทุกคนทุกคน ร้อนและเผ็ดด้วย
อืมใช่เลย
ไส้กรอกไก่วุ้นเส้น
นี่ลุยเลย
ร้อนเปล่า ร้อนสิแม่ค้าถามว่าร้อนเปล่าลืมบอก
ไก่ทอดร้อนๆโอ้โหดูควันไก่ทอดอือหือ ดู
โอ้โห
โอ้โห
เธอไปก่อนเลย
แล้วดูหนัง น่ากินมาก หืมกรอบมาก
ของทุกอย่างที่นี่คือร้อนเพราะว่าเขาขายดีมากก็คือทอดเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่
สำหรับอปป้าพาฟิน อี พี นี้นะคะวดีกลับมาแล้วนะคะหลายๆคนบ่นคิดถึงวดีนะคะแต่หลายๆคนก็บอกว่าอปป้ามาคนเดียวดีแล้วแต่เชื่อค่ะว่ามาคู่ดีกว่าแน่นอนค่ะ
ครับ ครับมา
ตอนนี้เราพามาที่ไหนคะ
ตรงแฟลตคลองจั่นนะฮะทุกวันพฤหัสตอนเย็นเขาจะมีตลาดนัดทุกวันพฤหัสเท่านั้นนะฮะบอกเลยว่าของกินแซ่บๆเยอะมากเราไปเลยดีกว่า
เขาเปิดกี่โมงเปิดกี่โมง
เขาไปกี่โมง สี่โมงถึงประมาณสองทุ่มครับ สี่โมงถึงสองทุ่มอ่ะเราเดินไปดูเลยแล้วกันแต่วันนี้อาจจะน้ำท่วมนิดนึงนะไม่เป็นไรเราบู๊ฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ด้วยนะเพื่อนำไปสู่หนึ่งล้าน sub ได้ครับอะไรก็ได้อะไรมารีบก่อนรถเขาจะเลี้ยวแล้วไปหลบก่อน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 ให้เขาเลี้ยวก่อนเขาเขาต่อไฟแล้วเขาบีบแตร
ฉันขี่หลังเธอได้ไหม อุ้ยผักบุ้ง
ผักบุ้งสวยมากเลยอ่ะ
มาจากนครปฐมเลยนะคะ
มาจากนครปฐมเลยเหรอครับ
ผักบุ้งเนี่ยเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ที่บ้านแม่เขาทำส่งขาย
เหรอ
โว้
สิบบาทเฮ้ยจะบอกว่านี่คือผักบุ้งไทยนะเอาไปผัดใส่กะปิโคตรอร่อย
ใช่ปกติเราชอบกินผักบุ้งผัดกะปิ
โอ้โห
เฮ้ยเขามีพริกด้วยเราซื้อพริกด้วยแล้วกัน
เออ
เพราะว่าเราต้องผัดใส่พริกด้วย
เหรอ เอามาพี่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 ซื้อเลยหนับหนุนหนับหนุนมากเนี่ย
ขายยังไงคะเนี่ย
กำละสิบบาทจ้ะ
นี่แล้วอ่อนๆนี่นะบางทีมันแก่ๆมันจะเนื้อเหนียวแข็งๆเนี่ยตัดโคนนิดเดียวตึ๊ดใช้ได้เลยอ่ะพี่เอาสี่ครับ
อ๋อสิบบาท เฮ้ย ก็คือผักบุ้งปลูกเองพริกปลูกเอง
โหอย่างนี้ก็ work เลยอ่ะ
อืม อันนี้พริกกะเหรี่ยงกับพริกขี้หนูเธอเอาพริกอะไร
ขายราคาเท่าไหร่บ้างครับ
สิบบาทหมดเลยค่ะ
เอาสิบบาท
ทุกอย่างสิบบาท
กะเหรี่ยงชิมเลย
เฮ้ย ปลอดสารด้วยดีจัง
หอม
ได้แค่หอม
เผ็ดด้วยเอาพี่เอาพริกกะเหรี่ยงหนึ่งถุงด้วยเป็นห้าสิบเนาะใช่ไหมโอเคโอนได้ไหม
ไม่ไม่ฉันมี
โอเคพี่โอนให้มีห้ามีจ่ายเลยเฮ้ยพริกกะเหรี่ยงเผ็ดอันนี้เผ็ดเลย นี่ ผักบุ้งเยี่ยม พริกเผ็ด เผ็ดเลยขอบคุณมากครับ อ่ะใครมานะฮะมาอุดหนุนน้องก็ได้นะตรงนี้เลย
ตรงนี้เลยทางเข้าเลยทางเข้าทางที่เราเข้าเพราะเข้าได้หลายทางนะ
พิกัดนี้ แต่ ได้โอเคเราไปต่อแต่ระหว่างนี้ขอเอาไปเก็บที่รถเลยใกล้ๆจะได้ไม่ต้องถือ เท่าไหร่ขายไงฮะ อันนี้อ๋อแบบเป็นตัดตัดไปแล้วใช่ไหม
เอาอ้อดิบ
ขายไงครับ
เอาไปทำแกงส้ม
สิบบาทเองเหรอ โอ้ โอเคเอาตัดหัวแล้วเอาหมดนี่เท่าไหร่เอาใหม่ๆเนี่ยอย่างนี้เท่าไหร่
เอา
อ๋อป้าตัดตัดให้หน่อยเอาหมดนี่เลยป้าตัดเลยเอาเอาเอาให้หน่อยท่อนเนี่ยจ้ะ
หมายถึงว่า จ้ะ
คือทำแกงส้มแกงเหลืองนะใส่อ้อดิบไปดีมากพอเวลามันโดนน้ำมันจะดูดน้ำไว้ข้างในหมดเลย
ดีเลิศ
โอ้ยเมียผมผมบอกว่าอยากกินก็เจอเลยอ่ะ
คือเพิ่งพูดก่อนมาที่นี่ว่าอยากกินอ้อดิบแล้วก็คือเจอเลย
พอครับ เมื่อกี้เดินมาก็มองอยู่โอ้ป้าปลูกไว้หลังบ้านเหรอ
อ๋อป้าปลูกเองมันปลูกง่ายไหมคะป้า อ๋อต้องดินดๆ
อ่า ดูคีวามคลาสสิกของป้าปลูกเก่งแน่นอนเท่าไหร่ครับป้าอันนี้ยี่สิบป่ะครับหรือว่าหรือเท่าไหร่ฮะอันนี้ ป้าเท่าไหร่ ได้ดิครับผมให้ป้าสามสิบเลย
ได้ค่ะ
ป้าแลกกันผมฝากผมฝากเนี่ยป้าทิ้งฮะขอบคุณมากครับ โถน่ารักจังเลยอ่ะ เอาป้าแถมมาผมให้ป้าอีกห้าบาทด้วยเอา เอา ให้ไปให้กันมา
อ่ะเดี๋ยวป้าก็แถมแล้วเราก็ให้อ่ะ
ถ้าป้าให้แถมผมผมเหลือแค่สามบาทแล้วนะผมหมดแล้วขอบคุณมากครับป้าขอบคุณครับขอบคุณครับอ่ะไป พร้อมลุยจะบอกว่าแกงส้มโคตรอร่อยอร่อยมากๆอร่อยแบบอร่อยจัดจัด
จริง โอ้ฉันเพิ่งพูดวันนี้เลยเมื่อกี้เลยนะ
ใช่มา ต้องเดินข้ามคลองไปนะฮะ หุยเพลงโปรดฉันเลยอ่ะ
จ้ะจะเดินดูทางไว้จ้ะ
หุยน่ากินอ่ะ ต้องต้องกินสิมีมีแบบเปรี้ยวไหมจ๊ะ เอาเปรี้ยวไม้เท่าไหร่ครับ
ไม้ละสิบสามบาท
ไม้ละสิบสามบาท
นี่เราเดินมาถึงร้อยเมตรหรือยัง
ยังไม่ถึงแวะแวะแวะแหลกเลยเอาเปรี้ยวให้ผมสักสองไม้ได้ไหมฮะอยากชิม ขอบคุณมากครับขายทุกวันไหนอะฮะ
ทุกวันพฤหัส
เห็นไหมคนที่อยู่ตรงนี้ขายทุกวันพฤหัสหมดเลยใช่ไหมครับอ่า
เพราะว่าเขามีตลาดนัดเฉพาะวันพฤหัสดังนั้นเขาจะต้องขายเฉพาะวันพฤหัส
อ่าใช่ก็ถามผู้คำชวงอ่ะ
ตอนต้นคลิปเธอก็เป็นคนบอกเอง
สวัสดีครับ มองกล้องมองกล้อง ขอบคุณครับ ร้อน
ร้อนรอก่อน
ร้อนจริงๆมา
อ่ะงั้นเดินก่อน
มาเราเดินขยับมานี้ก่อนดีกว่ามาขยับมานี้ก่อน แต่รสชาติความอร่อยมันลอยเข้ามาในปาก โอ้โห อร่อยมากอร่อยมากๆร้อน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  ร้อนอืม
ร้อนจริง ถือไว้ก่อน เดินไปก่อน
อ่าแต่เปรี้ยวแล้วอร่อยมาก หรือกลับยี่สิบไม้เลยเคยดูโคตรอร่อยเลยอ่ะเอาไปเรื่อยๆฮะ โอ้โห
โอ้โหเธอต้องโดนแล้วมั้ง
กับร้านนี้นะฮะมีเศษเนื้อทอดถุงละยี่สิบแล้วก็มีต้มเนื้อเปื่อยสี่สิบห้าสิบผมขอชิมเศษเนื้อทอดหน่อยได้ไหมฮะ ขออนุญาตนิดนึงครับอยากชิมดู
มันจะมีมันด้วยไหมคะติดมันด้วยไหม
มันจะมาติดมันติดมันสะใจเลยแหละมันเนื้อหอมมาก
โคขุนนะคะเนี่ย
โคขุน
อืม คลุกข้าวอร่อยมาก
ขายแค่ยี่สิบบาท
โห เอาห้าถุง
โอ้ห้าถุงเลย
หกถุงเอาเลย
อ้าวโอเคโอเค
อืม โอ้โห ทอดแบบใหม่ๆขึ้นมาเลย ทอดอยู่ข้างหลัง เป็นแบบมันเนื้อเป็นเศษๆเนื้อโหแล้วน้ำมันเนื้อนะไปผัดข้าวนี่โอ้โห ชอบจังเลยอ่ะปลาทู ปลาทูมันทูมันอ่ะมันมันจะเค็มบางๆมันจะไม่เค็มมันจะคลุกข้าวกินอร่อยปลาทูมันผมเอาครับขอเอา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 ตัวไหนชิ้นเลยเอาตัวนี้แล้วกันเอาตัวเอาตัวนี้ตัวนี้เอาตัวนี้ผมเอาตัวนี้นะผมผมจะขอบีเนื้อชิมเลยจะได้รู้ว่า
อ๋อโอเคดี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  นี่ เอาแล้วเธอไม่ต้องบีบเหรอ
ไม่เป็นไรอย่างนี้ได้เลย เนี่ยเป็นปลาทูมันเนื้อจะเค็มๆนิด
ชอบมาก
ๆอร่อยอ่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะ
คลุกข้าวกินอย่างเงี้ยนะโคตรดีเลย
บีบมะนาวใส่พริก
บีบมะนาวใส่ให้มีข้าวคลุกอร่อยเลิศ
อันนี้คือเมนูอาหารกองถ่ายสุดๆ
ถูกต้องเอานี้หนึ่งอันครับอร่อย work ชอบจังเลย หอมกลุ่นมาก กลับไปกินข้าวคืนนี้
อะไร
ข้าวโพด
อยากกินข้าวโพด ได้ก็กินสิอยากกินก็กิน
ผักกระสิบ
อยากกินข้าวโพด สมัยเด็กๆเราจะชอบกินข้าวโพดที่มันใส่แบบมะพร้าวแล้วก็ใส่น้ำตาลลงไปแล้วคลุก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 กับใครเคยกินไหม มันอร่อยเนาะแต่เดี๋ยวนี้เขาไม่ทำกันแล้วหรอ
อร่อย แล้วเจ้านี้นะขายถูกมาก ฝักละสิบถุงละสิบ
คุยกันคนละเรื่อง
ก็นี่ไงเดี๋ยวคลุกเลยนี่ไงเดี๋ยวคลุกเลย
ไม่มันมีเหรอ
คลุกน้ำตาลได้นี่ไง
อ๋อเหรอ
ที่เธอพูดมันแยงตาเธอแตกเลยฉันเลยบอกว่าที่นี่ก็มีสิบบาทขายถูกมากไง
แต่ฉันฉันไม่เห็นว่าเขามีข้าวโพดอ่ะไอ้มะพร้าวมะพร้าว
แล้ว แล้วมันจะคนละเรื่องได้ยังไงล่ะคะ
ไม่ปกติก็ต้องใส่มะพร้าวใช่ไหมแล้วก็ใส่
ปลามะพร้าวไม่ได้ใส่แล้ว
แล้วก็ใส่น้ำตาลอ๋อแต่ยุคนี้เขาไม่ใส่มะพร้าวกันแล้ว
เออ แล้วแต่ร้าน
เธอแบบไหน
เอาทุกแบบที่ซื้อได้อันไหนนิ่มอันไหนนิ่ม นิ่มหมดเลยป่ะขออนุญาตนะอ่ะอันนี้ก็ได้เอานี้เอานี้เอานี้หนึ่งสองสามสามฝักนี้เลยเดี๋ยวให้คุณวดีจ่ายตังค์สามฝักก็เป็นสามสิบบาท โอ้ยทำไมคิดที่สิบล่ะ โอ้สวยด้วยนะท่านใจดีด้วยอ่ะแม่ค้าน่ารักอ่ะ ขอบคุณมากๆนะครับทุกวันพฤหัสนะเอามาเราให้อินเสิร์ตตรงนี้ดีกว่า
ขอบคุณนะคะ
ดูความเต่งของฝักข้าวโพดแล้วดูควัน
นี่ แล้วโอป้าสามารถกินได้เลยแล้วถือเนี่ยไม่ร้อนเลย
โอ้โห โอ้โห
เก็บเก็บก่อนเอ้ยเธอกินเลยเหรอ
ต้องชิมเลย
โอ้โห อยากจะช่วยถือแต่ก็ร้อนเหลือเกิน
อืม
สภาพ
โอ้โหดูควันชิมเลย
ร้อนร้อนร้อน ไหน
ดี
โอ้ยร้อนอ่ะ
ป้อนเมีย อร่อยควันขึ้นอย่างเงี้ยโคตรดีโคตรได้เลย
อืม อืมกรุบเลย
อืม แหลมมากเลย
หวานด้วย
ฝักละสิบมาซื้อครับเด็ดสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาไปลุยต่อร้านนี้เด็ด ขอบคุณครับ มาตรงนี้เป็นโครงไก่นี่เป็นตูดไก่ใช่ไหมฮะแล้วก็อันนี้เป็นหัวใจและอันนี้เป็นเนื้อไก่ ใช่ไหมฮะทุกอย่างราคาเท่าไหร่บ้างครับ
อ่า
ด้านนี้สิบบาทครับ จะมีอันนี้สิบห้าบาท
อ่าโครงไก่สิบห้าบาทที่เหลือตรงนี้สิบบาทหมดเลยเราชอบมากเนื้อไก่แบบนี้กินเลยแล้วกัน โคตรอร่อยเลย
ร้อนไหมล่ะ
อร่อยมาก
ดูควัน
โอ้ยตายแล้ว
วันหนึ่งขายกี่ไม้คะปิ้งเยอะมากเลยอะหลายร้อย
โคตรอร่อยเลยอ่ะ
หลายร้อยใช่ไหม
อือ ยี่สิบไม้เลย
ฮะ
เอา
ร้านไก่ย่างบางรอนเอายี่สิบไม้เหรอเธอไม่เผื่อให้คนอื่นซื้อเลยเหรอ
อืม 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 ไม่เผื่อ สิบเก้ายี่สิบครับอุ้ยติดกันเอานี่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 สิบเก้ายี่สิบใช่ไหมฮะอ่ะ อร่อยจังเลยอ่ะ
อ่ะ
สองร้อยนี่ครับโอ้แถมไปด้วยขอบคุณมากใจดีจังเลยอร่อยจังเลยครับอร่อยจริงๆนี่นี่ผมขอสิบบาทผมอยากกินตูดไก่ด้วยผมจะยืนผมจะยืนซัดตูดไก่เลย เนี่ยตูดไก่ร้อนๆ
อ่ะเอาเลยอ่ะร้อนร้อนร้อน
ตูดร้อนๆ โอ้โหดู สีส้มๆร้อนๆเงี้ยโคตรดีเลยที่ feel มาก
โอ้โหร้อนจริง
โอ้โห
แนะนำใครใครมาเอาเป่าก่อนนะคะเป่าก่อน
อืม เฮ้ยอร่อยมากตูดไก่มันมาก
รสชาติเป็นยังไงล่ะอธิบายสิมันมีความหวานหวานหน่อยๆไหม
กรุบกรุบ กรุบกรุบมันมัน
ไอ้น้ำที่ทาแดงๆเนี่ย
อืมแล้วหวานนิดๆ แต่ตูดไก่เป็นอะไรที่แบบ มิลา miracle จริงๆนะ
มันฉ่ำ
มันในปากก็มันแบบ
เราไม่มีความหนังเลยตรงเนี้ย
เออมันได้ feel มากเลยขอบคุณมากนะครับอร่อยมากเลยขอบคุณมากครับ
มา
อ่ะไปลุยต่อมาครับมา ตูดไก่อย่างดีไป สวัสดีครับ มาร้านนี้กินเมนูอะไร
ลาบเป็ดค่ะ
ลาบเป็ดเด็ดใช่ไหมฮะ
เด็ดค่ะ
อ่าต้องลองแล้วธรรมดากินรสแบบไหน
รสเออจะกินเผ็ดปกติค่ะแล้วเปรี้ยวนำ
นี่ไงเหมือนเราเลย
อ่าเปรี้ยวนำเปรี้ยวนำ
เอาเปรี้ยวนำ จัดตามลุยลาบเป็ดอ่ะจัดไปขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เอาลาบเป็ดอย่างเดียวเหรอ
เอาลาบเป็ดแล้วอะไรอยากกินอะไรอีกอ่ะ
นี่ไง
ต้มแซ่บกระดูกหมูแซ่บ
อ๋อต้องลองเอาโอเคงั้นเราลองลาบเป็ดกับต้มแซ่บ
เอาดิต้องกระดูกหมูเอามาเลย สองอย่าง กระดูกหมู
อันนี้คือเขามีตับอยู่ข้างในด้วยใช่ไหม
ใช่มีตับเป็ดมีหนังมีเนื้อรวมๆกัน
มีตับมีหนัง ตับน่าจะอร่อย
ครับ ใช่ หอมเจียวลอย
โอ้ย
พริกลงครบโดสมากพี่เอ้ย
ครบเครื่อง
ขอบคุณมากครับ อ่า
มาต้มแซ่บ
ต้มแซ่บรสจัดๆเหมือนกันครับจี๊ด โอ้พี่เอ้ยน้ำลายไหล
ก่อนน้ำลายไหลเหงื่อไหลซับเหงื่อก่อน
อ้าว ได้ครับ
อันนี้ใส่นี่นะ อันนี้จะร้อนหน่อย
ใช่ใช่พี่ซ้อนเลยครับซ้อนผมหน่อย
ใช่ใช่ใช่โอ้แต่เราจะยกยังไง
เดี๋ยวฉันยกได้ไม่เป็นไรไม่เป็นปัญหา
พี่มีโต๊ะวาง
ได้พี่วางโต๊ะผมเตรียมโต๊ะขอบคุณมากครับพี่
เออซะหน่อยซะหน่อยซะหน่อย
ผม
เขาให้โต๊ะเราด้วย
ยินดีมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ไปเดี๋ยวเรามูฟไปที่โต๊ะ
อ่าเรามาพี่โต๊ะกัน สวัสดีครับพี่ชื่อพี่อะไรฮะ พี่รัฐโอเคเดี๋ยวผมจ่ายตังค์พี่รัฐนะ
จ้า
เธอนี่น่ากินมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวอย่าเพิ่งฉลับมานี่ก่อนเอานี่เสร็จก่อน
เออเหรอ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณมากมากครับ
ไม่เราจะสั่งมานั่งกินตรงนี้พร้อมกัน
เอาเธอจะเอาอะไรสั่งเลยมาเอามา
ร้านป้าเหรอคะ
อุ้ยเอาเลยเอาสัมภาษณ์ป้าแล้วถ่ายเลยเอา ร้านป้าอาหารใต้แซ่บๆเลยอ่ะ
ไหนป้าแนะนำอะไร ร้านอยู่ติดกันเลยน่ากินมากทุกคน ไหนๆเราได้โต๊ะแล้วเราสั่งกับข้าวเลย
เอามาหุยนี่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 แกงส้มแกงส้มแกงเหลืองแบบใต้ดูสี
โอ้โหปลาชิ้นใหญ่มาก
ปลาดีปีดาเลยเอาเธอตักไตปลาไหม
อุ้ยไตปลา
ตักไตปลา โอ้โห้
โอ อันนี้คือทีเด็ด
ใช่ โหแล้วก็มีหลายอย่างมีแกงเขียวหวงแกงเขียวหวานอะไรเพียบเลย
เยอะมาก
เอามา
เราเอาอะไรบ้าง
เอาแกงแกงเหลืองแกงเหลือง
แกงเหลืองมาเลยค่ะป้า
เล็กร้านหนึ่งนะฮะสามร้านติดเรียงๆกันไปเลยนี่ร้านนี้ไข่ข้นญี่ปุ่นเทริยากิข้าวญี่ปุ่นด้วยจะไปกินกับอาหารใต้เราฟิวชั่นเลยเอาเป็นกุ้งก็ได้กินง่ายดีมีข้าวมีต้มแซ่บกระดูกอ่อนมีลาบเป็ดมีแกงเหลืองมีไตปลา รอดเดี๋ยวไปลุยต่อข้างในกัน อ่ะมาวันนี้เอาอะไรก่อนลาบเป็ดลาบเป็ดมา
นี่ ใช่อยากจะกินตรงส่วนที่มันเป็นตับน่ะ
อืม ตับเป็ดนั่นแหละฮะทั้งชิ้นเลย
อืมอุ๊ย แต่มันใหญ่ไปขอตัดก่อน
อืม อือหือเป็นไง
อ่า
เนี่ยขอตักแบบคำแบบฟูๆชั่นใหญ่ๆเน้นๆจัดไปครับ
ใหญ่ๆเหรอ
อืม
ได้ไหม รสชาติที่ต้องการไหม
อร่อย นัวมาก
รสชาติที่ถูกต้องค่ะ
เดือ เออ ที่รักอร่อย อือหือ รสมาก
อืม
นี่ไง
ร้อน
ร้อนใช่ไหมอ้าว นี่ ต้มแซ่บ กระดูกอ่อนทุกควัน
ร้อนแบบทุกคนทุกคน
โอ้โห
ร้อนและเผ็ดด้วย
อืม
ใช่เลย
ใช่เลย
คำเดียวรู้เรื่องนะทุกคน
เฮ้ย มีฝีมือที่แท้ทรูเลิศเติมเอสให้เลยเยอะๆโอ้โห
แล้วเขาให้เครื่องแบบ
นี่
เยอะอะ
กระดูกอ่อน กรุบกรับแล้วเผ็ดเปรี้ยว เค็มตามหวานไม่มีชอบ
หรือว่าจริงๆเราชอบรสชาติไหนบอกพี่เขาเนาะ
อืมอือ
เผ็ดมากเผ็ดน้อย อะไรไปจะเปรี้ยวจะอะไรบอกเขา
อืม ตัดแซ่บด้วยข้าวหน้าไข่ข้นหน่อยนะฮะอันญี่ปุ่นข้างโอ้โหนี่ก็เพิ่งมาใหม่ๆร้อนๆเลยควันขึ้นเลยไปข้าวญี่ปุ่นด้วย อืม อร่อย
เป็นไง
อร่อย เป็นเล่นนะอร่อยมาก
อ่ะเธอเอาข้าวมากินกับไตปลาต่อได้เลยโอ
นี่ไงนี่ไงเกาเกาขับไตปลาแล้วดูปลา
้ แม่เอาให้ไตปลาชิ้นใหญ่จัง ทุกอย่างร้อนนะคะที่นี่
เออ
ร้อนไปหมด
เออเอาลุยฮะ อร่อยมากครับ
ดีค่ะยินดีดีแต่ไตปลาร้านนี้เขาไม่มีหน่อไม้เนาะเขาเป็นฟักฟักทองแทน
อืม อย่างดีเลยอ่ะโอ้โห ไข่แบบไข่ญี่ปุ่นเลิศแล้วนี้ในส่วนของแกงเหลืองหน่อไม้นะฮะหน่อไม้ดองหน่อไม้สด
เจ้มจนแน่นอน
เอาดูดูสี เฮ้ย ชิลอ่ะเป็นการกินคลาสสิกมากเลยข้างคลองด้วยลุยดีกว่าครับ
แต่ปกติเขาไม่ได้มีที่ให้นั่งนะคะ วันนี้แต่พี่ร้าน
อืม
ลาบเป็ดเขาใจดีเขาให้เรานั่ง
ใช่หน่อไม้อ่อนมาก
อ่ะอร่อยฉันกินแล้วตอนที่เธอไปซื้อ
หน่อไม้โคตรอ่อนเลย
ข้าวไข่ข้น
เฮ้ยเด็ด I love
แต่เผ็ดไหม
เผ็ดอร่อยมาก
จะบอกว่ารสชาติ
แม่อร่อยมาก
ของที่นี่เขา
อร่อยรสจัดอร่อยมากเลยลุยฮะ
ถึงเครื่องถึงเครื่องเข้มข้นถึงใจจริงๆนะ
อืม
อร่อย
อืมแม่ลงรัก
อ๋อร้านแม่นงรัก อ๋อแม่อยู่ที่สัมมากรด้วยแต่วันพฤหัสก็อยู่ที่ถนนคนเดินแฟลตคลองจั่น
เนี่ยดูปลาดิปลาชิ้นหนา
แม่ให้ปลาชิ้นใหญ่มากเลย
ย้ำคำเดิมปลาดีปรีดา
แต่แม่ให้ทุกคนอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
ไม่เพราะว่าแม่เขาตัดเป็นชิ้นไว้แล้วไง
อืม
อืมอืม
อ๋อ
อืม ไม่เหม็นแม่ไม่มีกลิ่น work เหงื่อบนใบหน้ามันไม่สามารถโกหกกันได้ด้วยความแซ่บ
แซ่บจริงอะไรจริง
แซ่บจริงแซ่บเดือดๆเลย
จริงๆใครที่ชอบอาหารใต้อะมาที่เนี่ยเยอะมาก
โอ้โห อืม อืม
อย่างเราเจออ้อดิบเนี่ยเจอแกงไตปลาเจอแกงเหลืองใดๆอ่า
โอ้โหโคตรเลิศเลย
อ๋อมีข้าวยำด้วยนะที่เราเดินผ่านมาเนาะ
อืม อารมณ์ดี
เราไปต่อเรา
เออ
ยังไม่สุดทางนะมีอีกเยอะ
ใช่ เนื้อปูเปกลำหัวแล้วเอาเดี๋ยวไปดูต่อครับแต่ร้าน
เธอเรากินขนมตัดวะตัดเขาเรียกว่าอะไรตัดอะไรวะ
ตัดเลี่ยน
ตัดตัดเผ็ดไหม
เอาแต่เผ็ดเธออยากกินอะไรเธอจะเอากล้วยแหละดูออก เธออยากโดนกล้วย
กินขนมตัดเผ็ดกันไหมล่ะ
เอาเลยเธอทะลุยเลยเธอต้องการตัดเผ็ดทะลุยเลยกล้วยดูน่ากินมากเลยอ่ะ ขายยังไงจ๊ะ ได้ครับสามสิบบาทครับมากินเลย
เอาเอาอันที่ไม่นิ่มมาก
อ่าเขาชอบแข็งๆหน่อย
บางคนอาจจะชอบกินนิ่มๆใช่ไหมแต่ว่าที่ชอบกินแข็ง
ชอบกล้วยแข็งๆ <laughs> เงียบเลยื
ๆต ด
ถึงขั้นเงียบ
ไม่รู้จะพูดว่าอะไร
อืม ขอบคุณมากๆนะฮะ อ่ะ ให้คุณวดีเขาลุยเลย
มา กล้วยแข็งๆแบบที่ชอบ อืมกำลังดีเลยค่ะ แล้วก็ไม่หวานเกินด้วย อร่อยมากค่ะ เลิศเลยอ่ะเธอมันอร่อยมากเธอต้องกินนะ
อืม มาฉันลองมั่ง
อืม มันไม่หวานเกินน้ำกะทิทุกอย่างก็คือกำลังดี
กล้วยเซ็ตเป็นตัวนะฮะแล้วก็กับน้ำกะทิแบบนี้
อืม แต่ใครชอบนิ่มๆก็คือบอกเขา
นี่ให้กล้องดูชัดๆอืมกล้วยมีหลายแบบ
แต่ว่าดีชอบกินให้มันแบบฟอร์มตัวนิดนึงอ่ะเป็นไง
อืมอร่อย
อืม
อืม
แก้เผ็ดแก้เผ็ดแก้เผ็ด
รสกะทิดีมาก อืม เอาไปดูต่อจัดตังก่อนโอนตังให้ครับ นี่นะฮะสามสิบบาทนะครับ
อืม อร่อยจังเลยค่ะ อืม
มันไม่เข้มเกินไปอ่ะมันกำลังกินแบบ
อืม
สบายๆกินง่ายๆ กินแล้วไม่รู้สึกผิด แล้วกินหมดถ้วย อุ้ยอุ้ย
อุ๊ยอะไรอ่ะ
อุ้ยที่กำลังตักอยู่อะ
อะไรอ่ะ
เป้าหมายเลยไม่เป็นไรค่อยว่ากัน
อะไรอ่ะมันคืออะไร
น่ากินจังเลยอะ
มันคืออะไรที่รัก
ดูไม่ค่อยออกเหมือนกันแต่มันน่ากินอะ
เอ้า
<laughs> อุ้ยไปก่อน เดินตามกลิ่นมาแหนมปลากรายทอดชิ้นละเท่าไหร่ฮะ สองลูกสามห้า
เอาสองลูกนั่นแหละ
เอาสองลูกมาชิมหน่อยครับ แม่ค้าใจดีเราชิมด้วย แหนมปลากราย
ทำไมทำไมมาตลาดนี้ได้อะพี่
โหอร่อยมาก พี่รักอย่างดีเลย โอ้ อืม อร่อย
เราสองคนเป็นคนชอบกินแหนมปลากรายมากนะคะ
เอาครับ
ชิมอีกไหม
ไม่ต้องชิมแล้วซื้อเลยเอาสี่ชิ้น จะเอาเดือนมาโอ้โหใจดีอย่างนี้ก็เอาเลยเลยจะลูกร้อยน้ำลายไหลเลย ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณค่รับขอบคุณครับ
ขอบคุณคะ
นี่อันนี้เด็ดเลย ชิมอีกสักอันหน้าร้านไหมเอาไหม
เอาเอาเลย
มาให้กินเอง นี่เฮ้ยจะบอกว่า ปลากรายดีมากปลากรายปลากรดว่าอร่อย กินเลย กินเองเลย โคตรดีเลยอร่อยมากๆเลย
ถ้ามาถึงนี่ไม่มาแวะร้านแหนมนี่มาไม่ถึงนะ
เอา เออ
อ๋อร้านนี่คือร้านประจำของที่นี่
นี่
นี่มาเลยร้อนๆ
นี่ ขออนุญาตนะขอจิ้มนิดกินได้ไหมฮะ
อันนี้คืออะไรคะ
ไส้กรอก
ไส้กรอกไก่วุ้นเส้น
ไส้กรอกไก่วุ้นเส้น
นี่ลุยเลย
ร้อนเปล่า ร้อนสิแม่ค้าถามว่าร้อนเปล่าลืมบอก
ไม่เน้นเปรี้ยวเท่าไหร่
ไม่ทันแล้ว
มีเค็มหน่อยๆ
อร่อย เปรี้ยวๆเค็มอร่อยมาก แล้วแบบเนื้อเนียนๆ อืมขอบคุณมากๆครับอร่อยมากเลย เฮ้ยอร่อยมาก ขอบคุณมากครับ ที่รักอร่อยเลยเปรี้ยวได้ครับขอบคุณมากครับอร่อยจริงอร่อยจริง ถ้าอยากเอาอะไรเลย
น้ำพริกหนุ่ม
โอ้ โอ้นี่ขึ้นมาเลยอันนี้พริกอะไรเนี่ย
อันนี้ลาบหมูเจ้า
อ๋อลาบหมูลาบเหนือ
อันอันนั้นคือ
เอาอยากกินอะไรเอาเลย
อันนี้ยำหน่อไม้ใส่น้ำปูเจ้า
ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู
น้ำปู ใช่ มันเป็นมันมันเป็นน้ำของของเหนือ
และอันนี้ที่พี่แกะคือ
ลาบหมูเหนือค่ะ
ลาบหมูลาบดิบ
ลาบหมูเหนือ เราลาบดิบ หมดไปแล้วด้วยอ่ะ
ขายดี
ลาบเองขายเอง อืม
นี่แน่
เครื่องมาถึงค่ะ
โอ้โห
แต่เหนือเราต้องกินอันนี้แหละ
เอาลุยเลย พี่หนุ่มแคบหมูได้ไหมล่ะ
เอาแคบหมูมากินตรงนี้เลยได้ไหม
ตั้งหน้าติดมันตั้งหลังไล่มันเจ้า
อาติดมันไหมล่ะอะไรมาอะไรมันอ่าจะไม่จะได้ไม่ไม่รู้สึกผิด
เอาไรมันไรมันไรมัน แกะแกะ
ค่ะ
น้ำพริกหนุ่มครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
เขามีอาหารทุกภาคเลยนะ
ใช่จะบอกว่าตลาดนี้ของกินเยอะมากๆขอบคุณมากครับ
ค่ะชิมดูได้ค่ะ
เอา
ติชมรสชาติได้นะคะ
ผมว่าน่าน่าต้องชมด้วยแหละอร่อย
พี่เป็นคนเหนือเหรอคะ
เจ้า
อ๋อ จังหวัดอะไรคะ
เชียงไฮ้ค่ะ
เชียงราย
พี่จ๋า อร่อยจังเลยอ่ะติดนิ้วอร่อยมาก อะไรนะ
ที่ดาดอยนะคะร้านที่ดาดอย
อ๋อ
อืม อร่อยมาก
ถือเป็นคำชมนะคะ
เป็นคำชมครับ
เพราะมันไม่ได้มีคนน้องกินน้ำพริกหนุ่ม อืม
ขายยังไงอ่ะ
ถุงละสามบาท
ถุงละสามบาท
ซาวบาทคือยี่สิบ
เอาเอาเอาสามถุงเอาสามถุง
อ๋อซาวบาทคือยี่สิบ
ยินดีค่ะ
อร่อย
อืม
อร่อยมากแล้วก็แคบหมูด้วยเดี๋ยวคิดเงินไป
โอเคครับ
อืม
อร่อยจังเลยอ่ะ
สักครู่นะคะ
แล้วแคบหมูแห้งมากเลย
ทอดเองค่ะ
นี่ไง
ทอดเองด้วย
ค่ะ
อือหือ
อันนี้ปลาร้านะคะ
โอปลาร้า
โอ้ขอชิมปะล่ะ
อยากชิมอยู่
ขอชิม
นะคะ
สักนิดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ปลาร้าปลาร้าโอ้ยมาลุยเลย อืม
หุยแต่แคบหมูดีมากพี่ทอดเก่งมากเลยอ่ะ
ค่ะยินดี
พี่เอ๋ยถุงเท่าไหร่
เอาอีกแล้วถุงอะไร
ราคาเดียวกันค่ะ
ชิมอะไรไม่ได้เลย
เอาสองถุงด้วยเป็นห้าถุงเนาะเป็นร้อยยังพอดีอร่อยจังเลยอ่ะ
ค่ะยินดีค่ะน้ำพริกไม่กินต้องใส่ตู้เย็นนะคะ
ใช่ครับกลับบ้านใส่ตู้เย็นเลยครับน้ำพริกนะฮะถ้าซื้อไปถ้ายังไม่กินใส่ตู้เย็นแต่ถ้ากินใส่ปากครับ ตามนี้
จ้ะร้านชื่อ
ธิดาดอยค่ะ
ธิดาดอยอร่อยจริงทุกคนใครชอบน้ำพริกหนุ่มแคบหมูหรือปลาร้าเนี่ยก็คือดี
อืม
พิกัดคลองจั่นนะคะ วันพฤหัสวันเดียว
อ่าครับ
ที่เหลือตามไปคลองตันนะคะ
โอ้โหไปทุกคลอง แบบนี้อ่ะธิดาดอยร้านนี้เด็ดจริง
ไป ยังไม่จบนะเดี๋ยวเดินกลับไปไปอีก
ไปต่อ โทษโทษขอโทษครับเชิญครับโอ้ไก่ลงเต็มที่มากมันๆเลย อยากกินน่องไก่ผมเลือกเลยนะผมเลือกเลยนะ
กระดาษนิดนึงนะกระดาษนิดนึง
โอ้โหอันนี้ร้อนป่ะ
ร้อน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 
เขาบอกไก่ร้อนๆนี่ชอบเลย ไก่ทอดร้อนๆโอ้โหดูควันไก่ทอดอือหือ ดู
โอ้โห
โอ้โห
เธอไปก่อนเลย
แล้วดูหนัง น่ากินมาก หืมกรอบมาก
ของทุกอย่างที่นี่คือร้อนเพราะว่าเขาขายดีมากก็คือทอดเรื่อยๆเรื่อยๆ
ใช่
หุยน่องใหญ่นะน่องเท่าไหร่
ยี่สิบห้าอร่อยมากเลย
น่องละยี่สิบห้าเหมือนอารมณ์กินหน้าโรงเรียนไหม
เฮ้ย
อะไรเฮ้ยอะไรเฮ้ยละ
ต้องซื้อกลับอีกแล้วตายแล้วตายแล้ว
ต้องซื้อกลับอีกแล้ว
ฝั่งนี้ร้อนไหมหรือไม่ค่อยร้อนโอ้ร้อนหมดเลยเหรอฮะ
ร้อนหมด
เอาเอาอีกสามอันเป็นเป็นสี่อันร้อยโคตรอร่อยเลยฮะ
ร้อนทุกอย่าง
สุดยอด สุดยอดมากครับ โอ้ร้อนร้อน
ล้วงไปมีเงินไหม
ร้อนทะลุเลยก็มีดิฮะก็หยิบของก็หยิบของมาละโอ้แถมด้วยจ้าขอบคุณมากๆเลยครับน่ารักจังเลยเฮ้ยร้านนี้อร่อยจริงไก่เด็ดมาก
อ๋อ ไก่ทอดหาดใหญ่
ไก่ทอดหาดใหญ่
แล้วก็ข้าวขายข้าวหมกไก่ด้วย
เอาแต่บาง
เอ้าไหนหลอกลวงลวงแล้วมีถูกมีป่ะเงินน่ะ
อ๋อเจ๊ว่าเธอล้วงจะไม่มีแล้ว ฉันถนัดโอน
เมื่อกี้ยังขิงอยู่ว่ามี
ขอบคุณอู้ข้าวเหนียวด้วยนะจังเลย เอาอยู่ไปครับอยู่ไปครับ ขอบคุณมากครับอุ้ย โอ้ขอบคุณมากๆขอบคุณมาก
อ๋อขอบคุณนะคะ
เลิศมาก ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
แถมตังค์ให้ด้วย
เออขายดีจังเลยอร่อยมาก
ใหญ่แค่ไหนก็ยี่สิบห้าบาทร้านนี้ นี่เรากินมันทั้งหมดกี่ร้านละ
มา ร้านที่สิบสามอันเนี้ย เจ็ดสิบสองสิบสามนี่สิบสี่ กุ้งแพเขาขายเป็นนี่ด้วยใช่ไหมเป็นกุ้งเต้นแล้วก็เป็นกุ้งทอดเป็นแพๆแบบนี้
กุ้งกุ้งเต้น
มันหากินค่อนข้างยากจะกินกุ้งเนี่ยกุ้งทอดนี่แหละ
วันนี้เธอกินอะไร ร้อนไหม
ไม่ร้อน ขอสักอย่างที่ไม่ร้อนเถอะ
อ้าวเธอ แล้วก็คือจกของเขาเลย
จกเลยเรากินเลยนี้ มาลุยฮะ
ไง
อืมอร่อย
จกมาฉันหน่อย
อ่ะป้อนเมีย กุ้งมันสดๆอ่ะ
เอ้ยเอ้ย อร่อย
อร่อยเอาแพรหนึ่งฮะอันนี้
เท่าไหร่ครับ สามสิบ เราต้องจบแค่ตรงนี้จริงๆแหละเพราะว่าเงินหมดแล้ว
ใช่ จริง แล้วหยิบเงินมา หนึ่งพัน บาท หมด
พันสองพันสอง
เออพันสองจ่ายเพิ่มไปด้วยมีเท่าไหร่ก็หมดจริงๆตรงเนี้ยไม่เหลือเอา
ซื้อได้เรื่อยๆ
ถูกต้องครับจะบอกว่าตลาดนี้นะฮะมาเดินได้ทุกวันพฤหัสนะครับตลาดตรงตรงคลองจั่นนะ
ถนนคนเดินแฟลตคลองจั่นนะคะทุกวันพฤหัสตั้งแต่สี่โมงเป็นต้นไป
เออ อ่าฮะ ใช่ ของกินหลากหลายมากมาย
อร่อยอร่อยด้วยอ่ะเป็นอาหารที่ทุกคนแบบถ้ามาได้ติดไม้ติดมือกลับบ้านแน่นอนแล้วก็มีหลากหลายให้เลือกสรรนะคะ
เย็นจนค่ำเลย จริง ถูกต้องครับงั้นฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe นำสู่ล้าน sub ด้วยนะฮะเดี๋ยว อี พี หน้าจะไปไหนตามดูครับบ๊ายบายครับไปแล้ววันนี้
ว่าดีจะมาไหมตามดู
โอ้โหดูควัน
ขออภัยคนที่อยากให้โอป้ามาคนเดียวด้วยนะคะ
โอเคครับไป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 แล้ว
ป้าแถมเขียวหวานให้เพราะว่าเห็นว่าดียืนจ้องหม้ออยู่
ยืนจ้องอยากกินเลือดไง
จนป้าบอกป้าบอกว่าเดี๋ยวป้าแถมให้ถ้ายืนจ้องขนาดนี้
เออ
ขอบคุณนะคะ
นี่แน่ขอบคุณมากๆครับแม่ครับผมครับขอบคุณมากครับอร่อยมาก โอกาสหน้าเดี๋ยวผมมาใหม่